รีวิวพัดลมเพดานKAWA สวิตช์อยู่ตรงนี้เบอร์ 2มันไม่เด้งขึ้น ต้องใช้เก้าอี้ เพราะว่าเปิด น่าจะพังเลยนะตัวนี้ อันนี้เห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ไอ้สวิตช์มันก็อยู่สูงด้วย ไอ้เบอร์ 2มันไม่เด้งขึ้นนะ ไม่กล้าเปิดเลย อันนี้ไม่กล้าเปิดกลัวมันช็อตใส่มือ อันนั้นสายไฟมันก็จะ ต่อออกมาแบบนี้เลย ตรงนี้น่ากลัวมาก
สำหรับพี่น้องผู้ที่ห่อดอกไม้มานะคะ
แบบนี้เลย